เฮ้ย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 อย่าเพิ่งยิงดิโอ้ยเล่น
ลองดูรถอะไร
ดูดิรถเหลือ ตอนแรกที่โดนยิงใช่ปะมันเหลือหนึ่งหัวใจก็อีกครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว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 ผมไปเอาชุดก่อน
อืมกระโดดข้ามไม่ได้
ก่อน
เออลองดูดิมันใส่แล้วมันจะเป็นยังไงมันเป็นเสื้อธรรมดาแหละพี่ว่า ใช่ปะ
แต่มันทำจากหนัง
อืมเท่ดิ ใส่เสื้อธรรมดาเป็นคนนะนี่
ใส่ทองไหมล่ะชุดก่อน
ไม่เป็นไร
อืม
เอาเก็บไว้ที่หลังไง
เดี๋ยวผมซื้อชุดก่อนของน้องเองทั้งสองอัน
นั่นแหละ
เอา แล้วพี่แม่เอายัง เอาเรื่องสอง
รุ่นนี้ไม่ต้องแล้ว
ไปอ่านเองที่เนี่ย คุณโจเออ
กลับรถกู ก็บอกมึงกลับรถกู
ไม่เอาไม่เอาชุดก่อนเหรองั้นต้องลงไป
เดี๋ยวกันละเอาอยู่เนี่ย
ของขวัญ ของขวัญ
ที่เคยดูคลิปอะไรวะที่มันบอกเอาไปอะไร
คลิป
ไม่ไม่ที่มันบอก นี่โอ้โดเรมอนเถื่อนนี่หว่า ที่บอก
พี่แม่
นี่ไงผลคะแนนสอบโนบิตะเอาไปซิซุกะเอาไป เย้สอบที่หนึ่งคะแนนเนี่ย
อย่างเยอะอะ
อืม
โคตรเยอะ
เฮ้ยเมื่อกี้แกได้เท่าไหร่นะก็ได้ที่หนึ่งคะแนนนะสิดีมากซูนิโอได้แล้วคะแนนโดนใจแอนอันเนี้ย โอ้ ซิซุกะโดนไอ้เนี่ยอะไรวะ เอาเอาดินสอจิ้มตามั้ง
คนอื่นได้เยอะกันหมด แต่ว่าอันนี้โมโห
ใจแอนกับโนบิตะได้น้อยสุดแล้ว หนึ่งคะแนน
เออถ้าใครถ้าใครถ้าใครได้เยอะกว่าจะฆ่าทันทีนี่แม่ไปค้าของดิ
มันมันเหมือนมันอิจฉากันอะ
ไปค้าของเอาขุดเหล็กผมไป
เดี๋ยวดิ ไหนวะยังหาไม่เจอเลยอ๋อเนี่ยเหรอ
ไม่เอา pickaxe เหรอ
โอ้โห pickaxe ก็จะพังไงเนี่ย
ไม่เอาเหรอ
เอาเอาก็ได้ อย่าเพิ่งตีดิโอ้โห มัมใส่ชุดลูกเสือป่ะเนี่ย
คุณเลือกใครสอง
พรุ่งนี้ใช่ปะ
พี่แม่เกลียดวิชาไหนที่สุด
ไม่สนุก
รู้ว่าผมไม่ชอบวิชาไหนคอม
ทำไมอ่ะพี่ว่า
สั่งงานเยอะ
ก็ให้พิมพ์ข้างในไม่ใช่
เฮ้ยทำไมเหล็กพี่แม่เอามาจากไหนเยอะ
ก็ ก็ขุดมาจากอันนี้เมื่อกี้
ใครถูก อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้ยอะไร
แหลกกว่าเวลาเล่นนะ เวลาปล่อยไฟด้วยเล่นไปด้วยโคตรแหลกเลย
ช่วยด้วย โอ้
อืมอืม
ย ไปปั๊มพี่มากินไก่ป่ะ
อืม กินไก่ เอ้ยกินกินกิน
มานี่ดิ
กินไก่ พี่แม่กินไก่ป่ะพูดงี้เหรอ
ไปเอาที่เตาเผาอะ
เราที่เตาเผาไหนวะเนี่ย
เตาเผาที่อยู่ตรงกลางเนี่ย
โอ้ย
ไกลเกิน
นี่ตั้งไว้อย่างนี้เนี่ยแล้วจะลงไปเอาเนื้อยังไงอ่ะ
โอ้โห
อ๋อมีบันไดอยู่นี่ว่ะ
ในเตาเผา ในเตาเตาเผาไม่เอา
โอ้ เดี๋ยวแล้วเวลาลง แล้วเวลาไก่อ๋อ ลงแบบนี้เหรอ ไม่มีไม้ว่ะ
ผมทำบันไดไว้
โอ้โหฆ่าไก่ไว้แบบนี้โคตรโหดเลย
เนี่ยข้ามไปลง
ทำมาใครขำแพ้ หน้าโคตรห่า ใครขำแพ้ ไอ้นั่นขำคนแรกเลย ไอ้คนที่อยู่ข้างหลังไอ้แว่นที่เวนเนี่ย มันพูดว่าอะไรวะ มันบอกว่า
ไม่อยากจะ
กูเบ่งกูเบ่งแต่จะเริ่ม กูอะไรวะกูเบ่งแต่จะเริ่มจนนาทีที่เจ็ดกูจะเป็นตดออก มันบอก
ขาไปยัง
นี่มันเตียงนอนนี่ว่ะ
ไม่มีไม้สติ๊กไหม
ไม่มีเด็
มาเอาดิ
ยังมาหาไม้อยู่เนี่ย
พี่แม่นี่อ่านให้หน่อยดิ
อะไรอ่ะ
อ่านให้หน่อย เนี่ย
เขาก็ดาบเหล็กไง
ไม่อ่านตรงเนี้ย สี
Iron Sword Iron Sword
คือ
ดาบเหล็ก
ไม่ตรงเนี้ย ตรงตรงที่มีเหล็กตรงเนี้ยที่ ตรง
พี่พี่ไม่รู้มันแปลว่าอะไร
เนี่ย
Unbreaking
คือ
หยุดการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม
อะไรนะ
สมิธ
คือ
เอ้ย สม สม สมิธ
คือ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อะไรนะ
knock back
คือ
ก็คือน็อกฝ่ายตรงข้ามได้
คืออะไรนะแล้วเนี่ย
power
คือ
เพิ่มเพิ่มกำลังเป็นสองเท่า
ถึงว่าทำไม ถึงว่าทำไมมันแปลกๆ
หาอาวุธมาให้มั่งสักอันนึงดีไม่มีเนี่ย
เดี๋ยวขอลองยิงทดสอบก่อน ผมจะลองยิง ตรงเตาเผา ชุดนี้เออ ไม่ลองหยิบดูดิหยิบได้ปะ
อ๋อหยิบไม่ได้วะ เอาแล้วเราจะเอาต้องให้เจ้าของเป็นคนยิงหยิบนี่ว่ะ ใช่ปะเพราะคนอื่นมาเก็บมันไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้วะ
ก็เรื่องปกติ
เอาไหนเอามา
โทษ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 
ไหนเอาไม้สติ๊กอะ
เดี๋ยว
โอ้บอลเมื่อวานนี่สนุก
หนึ่งห้าสอง
สองสอง
สองสองหรือสี่
สองสองไทย
สองหนึ่งสองสองสองสี่
ไทยเจอกับออสเตรเลียสองสอง
สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสอง
เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็มีอีก
ทำไมพี่แม่ไม่มาบ้านผมสักที
อย่ายิงที่จะเอาไม้สติ๊ก
แล้วผมจะใส่หมวก ไม่ใช่ หีคุณ
อ๋อหีบปะ หีบพี่อยู่ฝั่งนู้นปะ
กี่ไม้ กี่ไม้
แล้วแต่ มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
นี่คือการปล้น
ไม่ใช่พี่เบนะ
โอ้ยพี่ เดี๋ยวก็จะโซล่าบีม
บัมพี่เบเขาเล่น จี ที เอ ห้าใช่ปะและเขาทำเหมือนล้อเลียนมีที่ให้ขับรถอะ
เกิดอะไรขึ้น
หลุด
อะไรหลุด
ไอ้ไมค์ครับหลุด
คุณเหรอคุณล่องหนคุณล่องหน
มาเกิดที่ไหนวะเนี่ยเกิดในต้นไม้ โอ้ไม่ใช่นี่ว่า เหมือนชุดเกราะจะหาย ไม่หายนะ
ดูจากเกาะคุณ
เอาจะกดกล่องครับเดินมาขวาง
ไม่จะอะไรขอโทษเขาเราจะยิงเป็นวาง
ขวานโอเค
หวานอะไร
ขวานฟ้าหน้าดำ
เราวันนี้เราจะมาฆ่าไอ้นี่กันฆ่ามอน
ฆ่าอะไรเอ้ยมา
เจอ
มาหาฆ่าไก่เล่นดีกว่า พี่แม่อยากกินไก่ย่างก็
ฆ่ามัน ไงสุดไหม
อะไร
สุดไหม
อะไรสุด
เนี่ยไหนคนบอก
เออเอาระดับสองดาวพอ
ใช่ไหมอันนี้คือ
เสียง
อย่างที่แม่บอกว่าจะเบาเสียงเกมให้ลดลงไงเออ
พี่เบาแล้ว
พอ
เบาเบาเกือบสุดละ ความยากง่ายระดับสองดาวพอ
หนึ่งนี่อันที่
อืมเพราะว่าอันนี้ติดอันนั้นระดับสามระดับสองพอ มา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติออสเตรเลียไป
ผมมันประเทศอะไรเนี่ย
ก็ประเทศไทย คุณเกิดที่ไทย
ไทยแลนด์
เฮ้ยอะไรวะ creeper จะเรียก sniper ซะแล้ว
คุณบ้า
เฮ้ยมันไม่มันไม่มีแสงว่ะ มัน
มีฮอตหรือเปล่า creeper เข้ามาเลย
เดี๋ยวสิ ยัง โอ้เต็มเลย
โชว์ได้ไหมโอ้จะ
เฮ้ย skeleton นี่ว่ะ
ให้ผมจัดการไหมผมมีธนู
ว้าไม่เป็นไร เอามาให้พี่จัดการกันเรียบร้อยตายห่า
ผมจะลองยิงดู
ยิงไก่
เออยิงโดน
เฮ้ยนี่คนนะไม่ใช่ skeleton
พี่แม่ผมยิงโดนตัวเอง
ใช่มัน
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
มัน มันทำได้ไง
อ่ะ
ก็ยิงยิงไว้แล้วใช่ป่ะเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
อืม แล้วก็อ่อนแล้ว
เฮ้ยตายยากจัง
พี่แม่ไม่ทำธนูเหรอ
ยังไม่ทำยังไม่มีใยแมงมุมเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เอาไปฆ่าแมงมุมสิผมเห็นอยู่ตัวหนึ่ง
พี่ก็เห็นหลายตัวเลย
เอาพี่แม่ฆ่าแล้วทำยังไงทำ ทำธนูดิ พี่
นี่ไงแมงมุม
พี่ไม่มีธนูเอ้ยพี่ไม่มีลูกธนู
ลูกธนูไม่มี ก็คราฟเอา
ครับเอา
แต่อุปกรณ์คราฟไม่มี มีลูกธนูอยู่ลูกเดียว
มันไปฆ่า skeleton เยอะๆคุณซอมบี้ครับ
เราต้องทำให้มันบัม
yes sir คุณล่ะ
บัมไม่ช่วยเปล่า
ช่วยอะไร
พี่กำลังเดินไป
อยู่ตรงไหน
นี่ไงยังอยู่อยู่ในล้าวอะไรเนี่ย
เรา
เอ้าเห็น
วัว
เห็นบัมเป็นซอมบี้ เฮ้ยแมงมุมอยู่ในนี้นี่ว่า
มันไม่ฆ่าผมหรอก
ใครอะ หลบดิไอ้งูนี่ตีเลยก่อน
ตีได้มันไม่มีแรง
มันผลิตได้ตลอดใช่ไหม
สองสองวินาทีต่อหนึ่งตัว
ใช่เปล่า
ถ้าเราอยู่ห่างมันก็ไม่ผลิต
พูดให้เหมือนมหัศจรรย์ใช่ไหม เอากระโดดข้ามไม่ได้อีก
ผมต้องเหลือมือหนึ่ง
แล้วจะออกยังไงเนี่ย
มันมีประตูอยู่
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้บัม
ตามผมมาดิ
บัมเมื่อกี้พี่เห็นซอมบี้อ่ะ
คุณมาอยู่ตรงนี้ดิ
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว อ๋อนี่ไงประตู
เข้าสักที
ใจเย็นดิ
เดี๋ยววัวมันก็ออก เฮ้ยซอมบี้สองตัว
หัวใจจะหมดเลยเนี่ย
อาหารหมดยังอ่ะ
อาหารไก่เลยยี่สิบเก้าอัน ไม้สติ๊กไม่มีประโยชน์
อ่ะ
เฮ้ยซอมบี้ จะตีกูดิเออ
ผมช่วยยิงนะเนี่ย กินอาหารอะไร
ไก่ ขอบสนามท็อปเทนวันนี้ขอเสนอตอน
พ่อคุณตาย
แลกลิ้น พี่แกเป็นการ พี่บี้พี่แกเป็นการตั้งกล้อง ใครขำแพ้ เออเขาทำได้ไงวะก็คือเอาเอาเอาทุกคนมาไว้ในเนี้ยใช่ป่ะ
เออแล้วเขาก็ภาพสะท้อนว่าดูหน้าแต่ละคนเนี่ย
อืม
คุณอยู่ไหน
เข้ามาในบ้านแล้วมารักษาตัวก่อน
รักษาอุนสติแมว
อ่ะอุนอุนสุจิ
ออสจิตมาน้ำเยี่ยวเจ็ดประชาน้ำปลาชิง
ซอสมะเขือเทศมายองเนสเอ้ยธรรมดากันไปน้ำมันพราย ที่อบเกลือ
หมด เฮ้ยผม
พริกไทยดำแล้วก็น้ำตาลญี่ปุ่น
พี่เมย์
ไข่เค็มชัยยาฮะ
พี่เมย์เฮ้ยพี่เมย์น้ำมันที่ผม
อ้าวเหรอโทษ
ลงไป ของคุณบล็อกสีส้ม ไม่ใช่อีกที่หนึ่งตรงนู้น
โอเค เดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยทำไมมันออกไม่ได้วะ
นอนดิ นอน
โอเค อาหารหมดแล้ว อย่ายิงธนูสิ
อะไร
นะ ติดอีกแก โอ้ยนอนก็ไม่ได้แล้วเนี่ย
ร้อนดิ พี่แม่ก็ทุบเตียงนอนออกสิโง่
หัวใจมันรีไม่ได้วะ มันปิดหมดซอมบี้เลยเหรอ
ไม่
อ๋อ หัวใจมันรีช้าว่างั้น
น้ำปลาเชง
ซอสมะเขือเทศ ไม่ต้องแนส
น้ำมันธรรมดา
เฮ้ยทำทับธรรมดาเกินไป น้ำมันพราย ขี้หยบเกลือ พี่เบภาคแค่นี้เลย
พี่เบ๋
นะเฮ้ยทำพี่
เนาะ ณหมู่บ้านแห่งนี้
นะ น้าเบลิเฟอร์
เบนนะ
นะเบ พี่เบทำไมครับ
ผมแกล้งเองนะ
เอเรจอย ผมเองครับ เราเคยเจอกันมาก่อนไหมคะ
โอ้ผมจำได้เลย
ครั้งที่แรกที่ผมมาหวีมือออก เอ้ย creeper อย่ามาระเบิดใส่กูนะกูเสียว
คุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรไม่ทราบเลย
ผมมาเอาหวีออกจากหัวนะครับหุบปาก
พี่แมนพี่แมน ได้กี่นาทีแล้วห้ามเกินสิบห้านาทีนะแก
อืม
รอบสุดท้ายคือรอบตัดสิน จำได้ไหมรอบสุดท้ายคือรอบตัดสิน
ออกไปได้ โอ้บัมมีของโหดกว่า
ไม่ใช่ผม ผมจะยิงท่าน
โอ้โหมีธนูไว้น่ะ
เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมเวลาดู
เฮ้ย ยังไงยังไง
ยิงขึ้นฟ้ากันนะ
ยิงธนูใส่ตัวเอง
เอออย่างกู
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยทำมั่งดิ เดี๋ยวไปเอาธนู ครับธนูดีกว่า
มียายแมงมุมยังอ่ะ
มีแล้ว มีอยู่สามมัน มัน
อีกสาม
มันได้เปล่า
ได้
นี่ไง รถ
ไม่เอ็นชาร์จอะ
ไม่มีที่เอ็น ไม่มีตังเงินชาร์จ
ฮะ
ไม่มีตังเงินชาร์จ
ตังที่ไหน เป็นเลเวล
สวัสดีครับ ผมพี่ดุสเกอร์
ไม่อยากกันยืไม่อยากกันยาว
ไหนวะ ไม่เห็นย้อยลงมาเลย
อะไร
ไปไหนก็ไม่รู้
พี่แม่ลองขึ้นเอาขึ้นพี่แม่ลองมองหน้าขึ้นไปแล้วก็อ่อนยิงเบาๆดิ
ก็มันหมดแล้วเนี่ยลูกเนี่ย
เหรอ ไปเอาก้อนกรวด ไปขุดก้อนกรวด
ใครใครตายก่อนแพ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ เฮ้ย ต้องต้องรอให้เลือดเต็มก่อน
จะสิบห้าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่าหูพี่แม่ของเข้าตัว
เรียบร้อยบัมตาย
ของเข้าตัวทำไมอ่ะเอาของ